สนับสนุนโดย Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมัน
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านแม่กลางหลวงในดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่เห็นอยู่นี้คือชาวบ้านกำลังเกี่ยวข้าวนะครับในนาขั้นบันไดต้องบอกว่าที่นี่นะครับเป็นนาขั้นบันไดที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยสีเหลืองทองอร่ามแบบนี้นะครับ เป็นวิถีชีวิตที่น่าอิจฉามากครับคุณผู้ชมภาพที่เห็นคือนาข้าวสีเหลืองทองอร่ามเกือบทั่วดอยยิ่งตอนผมไปยืนสัมผัสได้กลิ่นโรงข้าวหอมๆฟินๆและวันนี้นะครับคุณบอยธนภัทรก็แอบหนีรักมาแอวดอยร่วมทริปช่วยชาวบ้านเกี่ยวข้าวด้วยครับ โดยนาขั้นบันไดที่บ้านแม่กลางหลวงแห่งนี้นะครับชาวบ้านเขาจะลงแรงปลูกในช่วงต้นหน้าฝนอย่างเดือนมิถุนายนจากนั้นข้าวค่อยๆโตจนกลายเป็นนาขั้นบันไดสีเขียวพอถึงช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับนาข้าวก็จะสุกและเหลืองทองอย่างที่เห็นครับ ชาวบ้านบอกว่าในบ้านแม่กลางหลวงนะครับทุกบ้านจะปลูกข้าวไว้กินเองซึ่งพันธุ์ข้าวคือพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นของโครงการหลวงซึ่งแต่ละบ้านจะมีที่นาของตัวเอง หนึ่งถึงสอง ไร่และวิธีปลูกเก็บเกี่ยวก็จะเป็นความสามัคคีในชุมชนครับ
ที่มองเห็นอยู่ขนาดนี้นะฮะคือวิถีชีวิตของชาวปะปากยอนะครับ ที่อยู่ยอดดอยอินทนนท์นะฮะก็ หนึ่งปีก็จะมีการเก็บเกี่ยวปีละครั้งนะฮะชาวบ้านทุกคนก็จะมาช่วยกันก็จะเป็นการ ช่วยกันแบบลูกแขกอย่างเดียวครับใช่ครับผม
นอกจากนี้นะครับที่บ้านแม่กลางหลวงยังมีวิสาหกิจชุมชนที่ทำโฮมสเตย์ราคาไม่แพงไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวมานอนสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านแม่กลางหลวงและกินข้าวดอยได้แบบฟินๆเลยครับถือเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนครับ
ก็ดีคือเรื่องของรายได้เนาะก็คือนักท่องเที่ยวอ่ะจากที่เมื่อก่อนมาเฉยๆอาจจะมามาชมนาขั้นบันไดอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็คือเป็นทางเลือกอีกอันนึงคือที่มีที่พักก็คือสามารถที่จะเข้ามาพักได้แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนที่นี่ได้
นอกจากนี้นะครับบ้านแม่กลางหลวงถือเป็นทำเลที่ดีเพราะอยู่ไม่ไกลจากน้ำตกวชิรธานน้ำตกขึ้นชื่อของดอยอินทนนท์รวมถึงมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาดอกเสี้ยวที่สามารถเดินชมธรรมชาติและไปเที่ยวน้ำตกผาดอกเสี้ยวได้ฤดูหนาวแบบนี้นะครับยังขึ้นไปชมทะเลหมอกที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานได้อีกด้วยครับหนาวนี้ไม่รู้ไปไหนนะครับก็ตามผมและคุณบอยธนภัทรที่มาพักใจโทรมๆไปปักหมุดเช็คอินกันได้ที่บ้านแม่กลางหลวงดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ครับกฤษดาสบายสุขถ่ายภาพเกรียงไกรรัตนาสนามข่าวเจ็ดสีรายงาน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.